บ่ใส
น้ำยังมันยังบ่ใสแฮงเนาะ อ๋อ
แม่น
อ่า
แม่น้องกับเพิ่นหั้นเป็นเอื้อยน้องกันแล้วปันอยู่หั้น
อ๋อต่างซื้อต่างขาย
แม่นแม่นคันว่าซื้อนี่คือสิละเว้าคันราคานี่
อืม
เราบ่ได้โดยบ่ได้ไปแล้วช่วงนี้เฮ็ดของตัวเองยังบ่แล้ว
เออแม่นเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้อง เบิร์ดผู้สู่สู่คนคนพี่น้องเนาะมาพบปะพอกับบ่ยาวกะอยู่ที่หมู่บ้านวังคูนคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่าในตอนนี้บ่ยาว เข้ามาเยี่ยมมายามทาง น้องตุ่นเนาะหรือว่าครอบครัวน้องที่อ่าครอบครองเหรียญลอห้านั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่ากะเป็นบุญของน้องได้ได้พี่น้องเลยเนาะหลังจากนั้นเพิ่นก็ได้รับ อ่าความโชคดีพี่น้องเลยเนาะ โอ้มีน้ำเจาะน้ำเจาะในหักเน่พี่น้องเลยเนาะ อ่าเด้อยินดีน้ำน้องเพื่อนพี่น้องเลย เอาเข้ามาเยี่ยมมายามเมืองน้องเพื่อนเนาะแล้วก็มาร่วมยินดีน้ำน้องเพื่อนนั่นแหละพี่น้อง ไปเบิ่งไปส้มกันเลยว่าอ่าน้องเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะอ่ามื้อนี้ก็ค่อนข้างจะหนาวพี่น้องโอ้ยพี่น้องเนาะ อ่าหนาวแฮงพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็โอ้คือว่าได้ดิน ที่ดินอีกเลยพี่น้องเนาะที่ดินตอนหญ้าพี่น้องในตอนนั้นกันเนาะโอ้ได้เข้ามาร่วมยินดีน้ำเพิ่นหลายอันหลายอย่างอยู่เลยพี่น้องในรอบนี้กันเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปส้มพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องโอเคเลยพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งก่อน น้องเพิ่นเห็นยังอยู่เด้เนาะ กำลังหาบน้ำ เอ๊บเอ๊บ <laughs> สบายดีแม่
สบายดี
สบายดีน้องตุนเนาะ โดยเฮ็ดหยังอีนางนี่
กำลังสิตัดกระเตาะออกมา
ตัดหยังก็
ตัดกระเตาะออก
ตัดกระเตาะ
กระต่อไม้
อ๋อตัดต่อไม้โอ
โดย้
อันน้ำ ในเรียบร้อยบ่น้องล่ะ
โดย
อ่าบ่ได้ยาก อืม คือแดงแค่น้องล่ะ
เออน้ำยังบ่ใส
น้ำยังมันยังบ่ใสแฮงเนาะ อ๋อ
แม่น
อ่าอ่าเพิ่นเจาะแล้วมื้อวานนี่บ่คือมื้อใดนี่นะ
แม่นเพิ่นเจาะแล้ววานนี้
อ๋อเสียงเป็นหยัง
<laughs> เชื่อแล้วไข้หวัด
เสียงเสียงบ่สำบายบ่อ๋ออ๋ออ๋อคือน้องเอ้ย
แม่น โดย
คักอีหลีพี่น้อง
อืม
น้ำในเพิ่นเจาะเรียบร้อยใส่ไฟไหลจวดจวดข้างใน
แม่นแต่ว่ามัน้สิบ่แรงปานใดมันน้ำมันสิไหลค่อย
โอ มันเป็นจังไดน้องล่ะ
จักเดะ
เดี๋ยวๆๆ
อ่า
อ่าพี่น้องเอ้ย
โดย
น้ำบ่ค่อยจากไหลแห้งบ่ซั่นเป็นได้ใดมันมันบ่ลึกบ่
เอ่อจักเพิ่นว่าเลิกอยู่สามสิบปลายเมตร
อ๋อ
เลิกอยู่แต่ว่ายันส่วนหลายยันสิแบบบ่ถูกบ่อนบ่อน้ำบ่หรือแบบใดฮะ
บ่ถูกอันสายน้ำเนาะ
แม่น
อืม
ก็น้ำมันก็เลยค่อย
เท่าไรน้องเจ้าน้ำ
เจาะน้ำบ่หกล้าน
หกล้านพร้อมกับได
โดย
หลายปุ่มพี่น้องเป็นหลายปุ่มเลยเนาะ
แม่น แม่น
อ่า
มีแต่เราใช้ซื่อๆสบายดีพุทธา
เอ่อสบายดีล่ะมานี่เดี๋ยว มาพี่ลูก มาสบายดีก่อน
สบายดีอ้าย
สบายดีก่อนนมมือก่อนก่อน
นบมือ
โดย
มา
เอ่อ
ก็ดับมา
กินแล้วข้าวมื้อนี้กินแล้ว
โดยกินแล้ว
แล้วยังกินมื้อนี้น้องน่ะ
อ่า บ่มีหยังกิน
บ่มีอาหาร
มีโดยกินเฟอเบาเสียงเอามาให้กินนี้
แล้วซื้อเพอมาฝากบ่
โดย
อ๋อ อันอ้ายชื่อ ปิ้งไก่เน่าพี่น้องเอ้ย
<laughs> ปิ้งไก่หนาวแล้วจึงฮูกิน <laughs> ปิ้งไก่แซ่บแล้วจึงฮูกิน
อ่า บ่หยอกก็สิจักเน่าบ่เน่าเด้ออีหล่าเด้อ
โด โดยโดย
อัน คำว่าเน่าเจ้าก็ไปให้เด้อ
โดย
คนในบ้านเจ้าเนี่ยปิ้งนี่เจ้าจักอยู่ว่าปิ้งไก่มาแต่ไส
โดยโดย บ่
อันหาญาติ อันร้านค้าอันนี้เด้อ
โดย
นี่นี่คนในบ้านเจ้านี่ปิ้งนี่
โดยขอบใจเด้อ
โดยโดยพี่น้องเอ้ยปิ้งไก่ อาหารพี่น้องเพิ่นว่าอาหารทางทางเหนือเพิ่นเอิ้นเนาะ
โดย โดย แม่
น้ำในเจาะเป็นที่เรียบร้อยบัดนี้อัน เรื่องดินเรื่องร้อนได้น้อง
อ๋อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้แล้ว
อยู่อยู่ไสน่ะ ดินน่ะ
อ่า ดินแถวบ้านแถวอ้อมรั้วนี่เลย
เบิดนี่เลยบ่
แม่นหมดนี่เลย
ป๊อคือกว้างแท้น้อง
โดย
เท่าไหร่เดี๋ยวนี้นะ
อ่าสิบล้านเพิ่นซื้อ
อ๋อ ซ้ำอ้อมหมดเลยเนาะบัดนี้ <laughs> อ๋อพี่น้อง
แม่น โดย ตอนทำอิฐก็บ่ได้อ้อมสิเอาเลยเพราะว่าสิอ้อมสิปลูกใส่มันต้นซื่อๆแม่นตอนแรกค่ะโอ้ยลมแรงอะลิมื้อนี้ฮะ
ตอนแรกอะเนาะ นมแห้งกันดีพี่น้องเอ้ย
โดย
ป้าความโชคดีพี่น้องเอ้ย
โดย
ยินดีนำเนาะ
โดย
มันยังบ่ทันมีสายบ่น้อง
อ่า
สายน้ำบ่ทันมีบ่
โดยน้ำนี่บ่
แม่นสาย
อ่า บ่มี
บ่ทันมีสายน้ำเนาะเพราะว่าเห็นแม่แล้วยังหาบอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย อ้าย โดยอ้ายบุญสารวัตรเพิ่นสิไปซื้อมาให้
อืม โอ
เพิ่นว่า
้
โดย
อันทางบ่บุญเพิ่นบ่อันเจ้าให้นี่
แม่น
อืม แต่ว่าน้ำในนี่เจ้ายังลงไปเอาคือเก่าเนาะน้องเนาะ
โดยเอาแต่น้ำกิน
โอ้
แต่ก็เบาเบาพอแห้งแล้ว <laughs> ได้ใช้ได้ไปตักแต่น้ำกินเพราะว่าน้ำใช้มันมีแล้วเด้
อืมโดยโดยพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นบ่น้อง
โดยตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแรง
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจแฮง
แม่นดีใจแรง
ไห้อยู่บ่
โอ้ไห้อยู่ ไห้อยู่แต่อายบ่เห็นดอก
ไห้แต่บ่เห็นซื่อเนาะ
โดยไห้อยู่ในใจนี่แหละดีใจแม่นดีใจแรง
ไห้ในใจ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่าเราเว้า อ้ายคิดว่า เจ้าแฮ่งสิได้ตื่นเต้นหลายกว่าเก่าอีกดอกจักหน่อย
โดย
อ่าหยังก็อย่าพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาทางน้องเพิ่นอ่ามีความมีความรับโชคดีหลายอย่างอยู่พี่น้องเนาะ
โดย
จักอันใดสิได้เจาะน้ำเจาะในแล้วก็เรื่องหินตอนหญ้าอีกพี่น้องโอ้และบ่ยาวคิดว่ายังมีสิ่งที่น้องยังบ่คาดคิดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น <chuckles> โดย <chuckles> อยากรู้เด้
ไผสิบอกเนาะพี่น้องเนาะเนาะอ่ายังมีอยู่พี่น้องเอ้ยสิ่งที่เพิ่นบ่คาดคิดนะเนาะ
โอ้ โดย โดยโดย
ที่เพิ่นยังบ่รับรู้หรอกพี่น้องบ่บอกพี่น้องเอ้ยให้เรา
<chuckles>
อยู่นี่แหละ
บ่บอกจักหน่อยสลบเอาเลยก็ได้ <chuckles>
<laughs>
คอยมันดีใจก็
อ่าโทรศัพท์เข้าบ่ล่ะ
อ่ามึงขอโทษเด้อ
โดยๆ
นั่งเขากำลังสิอยู่พี่บ่
อ่ะปิ้งไก่ขึ้นได้ไว้ได้น้องเอ้ย
ปีกายเลยป่ะ
โดย
พุทรา
อ่า
จันดาได้หรอ
โอ้พี่น้องเอ้ย ยินดีนำเด้อแม่เด้อ อันนี้ปลูกหยังแม่นี่
โอ้ยปลูกกาดนี่
ปลูกผักกาด
โดย
กินน้ำนี่เด้อ
<laughs>
<laughs> เป็นได้แม่ได้น้ำได้ในได้ดินได้ดอนตอนหญ้า
โดย
อ่าสิ่งบ่คาดคิด
อืม
สิ่งบ่คาดคิดเลยเนาะ
แม่บ่เข้าใจเลย
เอาแม่บ่เข้าใจภาษาอืมต้องถามน้องตุ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นจั่งสิพอรู้เนาะ ความหมายอ่าเราบ่ฮู้ว่าบ่ยาวนี่ถามอีหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนั้นดินไผซะแม่น่ะเพิ่นเฮ็ดหยังอะน่ะ
อันนั้นก็ดินของเขาของแต่ว่า
เพิ่นสิปลูก
น้องชายคือพ่อปลูกมัน
เพิ่นสิปลูกมันเนาะ อืม สิปลูกมันปลูกหญ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อันนี้ แม่คือเอาซ้ำไว้ก่อนบ่นี่ได้
แม่ให้มันออกงอกก็จะไปปลูกยันมัน
อ๋อ อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย คักก็ดีเนาะ อันมีผักหยังแหน่น้องตุ่นมานี่ด้วยหั่นน่ะ
โอ้ ผักกาดแล้วก็ผักหอม
ค่ะ
ผักกาดผักหอมเนาะ
โดย
ทางแม่เรานี่เว้าภาษาอ่าเราบ่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
โดย
บัดน้องตุ่นคือได้ซะ
โดยจักเด้
ฮะ เจ้าไปเรียนอยู่ไส
บ่บ่ได้ไปเรียนอยู่ไสอยู่บ้านนี่แหละ
อ๋อบัดแม่เราบ่บ่อยากเข้าบ่บ่ค่อยอันเข้าใจภาษาพี่น้องเอ้ยบัดน้องตุ่นบัดนี้
โดย
สื่อสารง่ายเนาะ
โดย
บ่ถามหยังก็รู้เบิดพี่น้องเอ้ย อ่าดีใจนำเนาะ
แม่ โดย
เรื่องดิน เรื่องน้ำ
โดย
จักสิแม่นมีหยังอีกพี่น้องเอ้ยบัดนี้
<laughs> โอ้ยตื่นเต้นเด้
เอ่อ
บอกออกมาแล้วก็ตื่นเต้น
บ่บอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้โดย
บ่บอกบ่บอก พี่น้องเพราะว่า หยังก็อย่าพี่น้องบ่เว้าดอก
โดย
อ่าให้น้องเพิ่น อ่า ซักรถนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อ
ตื่นเต้นแฮงแล้วเดี๋ยวนี้
ยัง บ่บอกบ่บอกเนาะ
ได้ยินอายเว้ามาหัวใจก็เต้นโลด
<laughs> อ่าอันน้องสิปลูกมันต้นบ่น้องนะ <coughs> อืมทางนี้เนาะเบิ่งพี่น้อง
แม่นปลูกมันต้นนะ โดย
มามามาพี่มาเบิ่งทางนี้ โอ้คักก็ดีพี่น้องเอ้ยใช่เจ้าว่าจะสิพันนั่นได้ออกกับตอแน่นอน
อ่าพันต่อตัวยาวๆแบบนี้แหละแบบ
เอ
เพิ่นหั้นนะฮะ
อ
ก็
อันพันพันเบิ่งดูน้องพันได้เนาะ อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือ
โดย
ทางน้องตุนเพิ่นพี่น้องเนาะก็เป็นเด็กน้อย ที่
แม่น
ขยันอีกผู้หนึงว่าซั่นซะเนาะ ที่น่าสนับสนุนพี่น้องเอ้ย อีกผู้หนึง อันนี้ยังไม่ได้ปลูกยังบ่เนาะ
โดยยังบ่ได้ปลูกได้โดยเย็บได้
ไอ้เหยียบได้อยู่เนาะ
น้องสิพันออกแบบนี้
อ๋อไม่ได้มีถุงมือใส่ติละ
อืม แบบมัน <laughs> มีอยู่แต่บ่ได้ใส่
มันมันมันจับบ่มันพันบ่ถนัดเนาะ
โดยแม่น พันบ่ถนัด
มันแบบว่ามันบ่ถนัดมือนะพี่น้องเอ้ย
แม่น พันออกแล้วเราสิขุดแบบมันสบายแน่
เออ
อืม
น้องตุนกับ น้องทุกนี่ไผเป็นน้องไผเป็นเอื้อยเป็นน้อง
เอื้อเนาะ
เจ้าเป็นเอื้อยบ่
แม่นข้อยหาสิบแปดปีแล้วได้เพิ่นหากะสิบหกบ่
เพิ่นสิบห้าเนาะ
แม่นเพิ่นสิบห้า
แต่ว่าเป็นหมู่ไปนำกันอยู่บ่
อ่าบ่สู้ไปนำกัน
โอ้
แบบมันไกลเด้เพื่อนน้องกับเพื่อนลาว
อ๋อ
มันไกลแล้วก็บ่สู้ไปเล่นนำกันนะ
อ๋ออ๋ออยู่ไผอยู่มัน
แม่นอยู่ไผอยู่มัน
ครอบครัวไผครอบครัวมันพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า
เบิ่ง ก็ตัวใหญ่ๆแบบนี้บ่แพ้พันดอก
เออ ค่อยๆตัดไปนะเนาะ
แม่นค่อยตัดไป
โอ้ดินกว้างดีนี่พี่น้องเอ้ย
โดย อันนี้ก็เพิ่น เพิ่นเว้าคันว่าผู้อื่นนี่เพิ่นบ่ได้อยากปันให้เพิ่นเว้าฮะ
โอ
อัน้นี้ คือว่าหั้นแหละแบบ แม่น้องกับเพิ่นหั้นเป็นเอื้อยน้องกันแล้วปันอยู่หั้น
อ๋อต่างซื้อต่างขาย
แม่นแม่นคันว่าซื้อนี่คือสิเราเว้าคันราคานี่
อื
เราบ่ได้อยากขายปานใดเพิ่นว่า
ม ต่างซื้อต่างขายเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
เอ้ยน้องเอ้ยน้องกันเนาะ
ต่าง แม่นเอื้อยน้องกัน
เออ มื้อนี้มาบุญเขามาหาแล้วบ่
โดยเพิ่นเข้ามาหาแล้ว เพิ่นเอามาให้ข้าว
ฟ้าลมพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ลมแรง
เด้อ ลมแฮงเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยมื้อนี้หั้นลมแรง
อยู่ๆก็มีผู้มาซื้อที่ดินให้ บ่คาดคิดอันซื้อน่ะเป็นซื้อไผน้องล่ะ
อ่าซื้อบ่ ซื้อที่ดินนี่บ่
แม่น
เอ่อคือน้องนี่เป็นผู้ซื้อเหรอวะบ่แม่น ผู้ซื้อให้หั้นบ่
บ่บ่อันชื่อในที่ดินเจ้านะ
ซื้อที่ดิน
แม่นอันชื่อในโฉนดที่ดินน่ะเป็นชื่อของไผล่ะ
เอ่อไปซื้อของข้อยเอง
อ๋อเป็นของน้องตุ่นเลยบ่ อ๋อ
แม่น ซื้อของน้องเลย
เออๆๆ น้องน่ะบ่ได้ไปรับจ้างตัดไม้จำหยังเนาะ
แม่
ทางป้าบ่ได้ไปบ่
โดยบ่ได้ไปแล้วช่วงนี้เฮ็ดของตัวเองยังบ่แล้ว
เอ อแม่นเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
ดินดอนตอนหญ้าอ่า
แม่น
เต็มไปเบิดอยู่
โดย
งานเจ้าของก็ควงหน้าอยู่นะพี่น้องบ่ได้ไปช่วงนี้ว่าจ้ะ
โดยบ่ได้ไป
อื มอืมอืม
คันบ่มีก็ไปนะ
โดย
<laughs> เขามาคาดก็ไปคือกัน ไปคือกัน
แต่กี้เป็นป่าหกเด้เนาะ
โดยเป็นป่าแบบคือสิเป็นดงค่ะมีกกไม้ใหญ่ๆเด้
อ๋อ
แล้วก็พอน้องมาอยู่แล้วก็น้องทาง ทางแล้วมันสิเป็นแป้นแน่หน่อยนึง
อ่าโดยพี่น้อง
แม่น
ตะกี้พี่มันสิเป็นป่าหกแบบสีพี่น้องเลย
แม่น
อันนี้ก็เพิ่นแม่นพี่น้องกันอยู่บ่นี่
อ่าแม่นอยู่แต่ว่ามันก็เพิ่นก็ บ่แม่นของเพิ่นคือกันเพิ่นน่ะขอ
อ๋อพี่น้องอยู่แต่เพิ่นก็มาเฮ็ดของดินคนอื่นบ่
เฮ็ดของเขาเอง แม่นเพิ่นก็บ่มีคือกันแหม
อื มอืมอืม
เฮ็ดของคนอื่นคือกัน เด้อ
ไล่ใบตะลองตะลินเรียบร้อยเนาะน้องเนาะ
ยังบ่มีใบตาดินนะ
ใบซื้อขายมี
มี
ดีดีเนาะ
โดย มีแต่ใบซื้อขาย
ใบตะลินบ่บ่มีก็เฮาเฮ็ดนำดังก็ได้
โดย
เฮ็ดใบซื้อขาย
แม่น เพราะว่าใบตาดินค่ะเพิ่นเว้าว่า คือสิเฮ็ดบ่ได้ประมาณนั้นแหละ
อื
แต่เพิ่นเว้ากับใบ
ม
ใบซื้อขายซื้อก็ได้แล้ว นะบ่าวค่อยผู้เจ้าของดินนะฮะ
โดย
แม่น เพิ่นเว้า บ่มีไผลบได้ดอกเพิ่นว่าแบบนั้นฮะ
แม่นแม่นขอแต่เฮามีใบซื้อขายก็โอเคแล้วน้องล่ะ
แม่นแม่น
เป็นหยังหรอก
เพราะว่าจั่งใดก็บ่มีไผแบบ สิมากล้าประท้วงเอาคืนหั้นนะเพิ่นว่าฮะ
โดย
โอ้
อ่าเพิ่นซื้อได้ประมาณจักจักเดือนแน่น้อง
อ่าเพิ่นซื้อ
อันแล้วจะมื้อแล้วนะ
โดนเติบแล้ว
โดนไอ้ซุมอ้ายกลับไปเมื่อโดนเติบบ่
แม่นซุมอ้ายกลับไปประมาณ ประมาณสี่ห้ามื้อนี่แหละ
เพิ่นเพิ่นก็มาซื้อให้เนาะ
โดย
เพิ่นเพิ่นมาบอกเลยน้องทำบิดนะ
อ่าเพิ่นเพิ่นตอนตอนทำอิฐค่ะเพิ่นมาเฮ็ดใบสำมะโนครัวให้
อ๋อเพิ่นเคยมาแม่นบ่
โดย
เพิ่นเคยมาถ่ายน้องแม่นบ่
แม่น
ก่อนก่อนซุมอ้ายเห็นบ่
บอกก่อนซุมอ้ายอ่า อ้ายอ้ายบุญสารวัตรเพิ่นมาก่อน
โอ้
โดย
บ่ไงทีมงานมีทีมงานทีมอ้ายบ่เข้ามาถ่ายทำก่อน
แม่น
อ๋อ
แล้วก็เพิ่นมานำหลัง
โอ้
โดย แล้วก็เพิ่นแล่นไปเฮ็ดใบสำมะโนให้แล้วค่ะ
อาๆ
มีแต่เพิ่นเว้าเรื่องนี้เลย เอ่อมื้อนั้นหั้นน้องไปเฮ็ดใบสำมะโนก็
อืม
พอดีมื้อนั้น อ่าบ่าอ้ายบ่าวบุญสารวัตรเพิ่นก็มาคือกัน ทีมงานอ้ายก็ยังบ่เมื่อคือกัน
มื้อนั้นน่ะบ่
แม่น
อ๋อ
นั่นแหละ
อาๆพี่น้องเอ้ย ดีใจแฮงเนาะน้องล่ะ <chuckles>
โดย ดีใจ
อ่าบ่คาดคิดเด้น้องเพิ่นก็
โดยบ่คาดคิด
น้องนี่เคยอันเมื่อดินชิโนรู้จักชิโนอยู่บ่ทางบ้านอ้ายนี่
บ่
บ่เคยบ่น้อง
โดยบ่เคย
แสดงว่ายังบ่ได้เคยไปไสไกลเล่นบ่นี่
แม่น
ใหญ่มานี่กะ
แม่นบ่เคยไป
อ่า
มีแต่อยู่แถวบ้านนี่แหละ บ่เคยไปเด้
ไป ไปเฮ็ดเวียกอยู่อันไกลๆนี่ยังบ่เคยเนาะ
แม่นยังบ่เคย
มีแต่เลอะเละในบ้านพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า
แบบเราบ่ฮู้แน่แล้วก็บ่กล้าแบบบ่กล้าไปแน่
อืม
แม่น กล้าไปแน่อันหนึ่งมาอยู่ใกล้ๆบ้านเราแน่ แม่นอยู่ใกล้ๆพ่อแม่แน่ก็คือคล้ายๆ
โดยยังบ่เคยจากพ่อจากแม่เพิ่นเลยนะเนาะ
โดย แม่นแล้ว
กะบ่ลาก็บ่ใส่เกิบนะครับ
จ้า
ระวังเหยียบได้มึงเนี่ยอ๋อมีแต่ตอไม้ครับ
โอ้ บ่แม่นประสบการณ์อะ อือ
เลือดออกเอ้ยบ่แห้งนะเพิ่น
โอ้ แม่นโอ้น้องไปทางไปทางป่าน้องไปรับจ้างก็แบบนี้แหละอ้าย
อันลักษณะนี้บ่น้อง
ฮะ
แบบแบบนี้บ่
แม่นแบบนี้แหละเพราะว่ามันเป็นไม้ใหญ่ๆแล้วก็หลายๆบางทีบางคนเนาะบางคนแถวหมู่นำกันไปไปเฮ็ดนำกันบางทีก็เหยียบกระตอไม้นี่แหละบาดน้องมื้อนั้นก็คือกันมันเป็นภูเด้มันเป็นภูสั้นแล้วก็ เพิ่นนะ พวกซุมเขาอะขึ้นไปก่อนแล้วก็น้องอยู่ในหลุมแล้วก็มีก้อนหินกระลิ่งมาใส่เด้ <laughs> เป็นก้อนหินน้อยคันว่าเป็นก้อนหินใหญ่นี่แข้งคือสิหักเลย อันนั้น
แต่มันสิหกกว่านี้เนาะ
แม่นหกกว่านี้
อื
ว่าอันนี้มัน
ม
มันเป็นแถวบ้านเราเองแล้วก็มันอยากแปลนแน่ คันแถวนะ
ดินเขาเองไงเด้บัดนี้
โดย
ไปทางพุ่นบัดมันอาจสิหกกว่านี้เนาะ
แม่นแล้วก็มันเป็นภู
อ๋อ เป็นผู้พาย
แม่นเป็นภูผา
ต้องปีนขึ้นไปเองเนาะ
โดยก็เราเฮ็ดเวียกก็ต้องปีนขึ้นไปเพราะว่ามันมีก้อนหินก้อนหยังก็ต้องได้ระวังอีก
อ
เพราะว่าย้านล้มหรือว่าก้อนหินลงมาทับใส่เพราะว่ามันกะลิ่งเด้
ื ม
ก้อนหินมันหลาย
อืมอืมอืม
คือนี้นะ
ก้อนหินไหลลงมาอีกบ่นะ
แม่น
ปลา
บางทีครู บางทีบางคนกับเพิ่นไปก่อนเนี่ยเพิ่นเหยียบบางทีเพิ่นบ่เห็นเพิ่นเหยียบแล้วก็มันก็ลิ่งลงมาแล้วก็บางทีก็ คันถืกขัวนี่คือสิแตกเลย
ว่าอายพี่น้องเอ้ย
<laughs> แท้
อ่า
น้องมื้อนั้นน้องบ่ได้เฮ็ดเวียกเลยมื้อนั้นค่ะเจ็บแฮงเพราะว่า
เคยถือบ่เจ้ากะ
โดยถูกแข็งแข็ง
ก้อนหินน่ะนะ
แม่นแข็งจนช้ำเน่าหมด
ปลา
เฮา
แขนเป็นซ้ำเน่าเวิดไปซะ
เช้าเรา
<laughs>
ไปเช้าเน่า เอา แล้วก็เพิ่นเพิ่นให้อยู่ก่อนเพิ่นก็ใจดีอยู่
อื
เพิ่นว่าอยู่พักก่อนคันเฮ็ดบ่ได้แล้วก็อยู่พัก
ม
จนหมดมื้อ
ไปอ่ารับจ้างเฒ่าแก่จีนเนาะแต่ว่าคน
แม่น แต่ว่า
คนหน้ากันลาวคือกันนี่แหละป่ะ
เอ่อหัวหน้าคนบ้านเดียวกันเด้หมู่น้องอีกเป็นคนลาวเป็นคนแบบ
อ๋อ
เป็นคนคุมงานหั้นน่ะแบบ
แต่ว่า เฒ่าแก่จีนน่ะจักอยู่ไสบ่เห็นแม่นบ่
แม่นเพิ่นส่วนหลายเพิ่นโดนๆเพิ่นมาจอบเทื่อหนึ่งเด้
อืมแม่นแม่นพี่นะ อืม
แล้วก็
มันสิเป็นอันนั้นพี่น้องว่า
โดย
นายหน้านะ
แม่นนายหน้านายหน้านำพาเฮ็ดเวียกแล้วก็คุมบอกให้เราเฮ็ดเวียกค่ะ
อ๋อ
แม่นแบบนั้นแหละ
เงินนี่นะครับทุกมื้อบ่น้องหรือว่าแล้วแต่เฮาสิเอา
เอ่อรับทุกมื้อ
รับทุกมื้อเลย
แม่นเพราะว่า เที่ยวไปเที่ยวมาเด้
อ๋อ
เพิ่นมารับแล้วก็เพิ่นไปส่ง เราต้องเอาเป็นมื้อ
เออ เพิ่นถางป่าไม้วิก
แม่นทางป่าแม่วิ
บางต้นก็ใหญ่บางต้นก็น้อยแล้วเนาะ
แม่น
ไม้วิกอะ
บางทีก็ทางป่าไม่วิกบางทีก็อนามัยกก หลายบางทีก็หาแบบนี้นะ
อื
หลายแล้วเพิ่นให้
ม โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันออกพุทธะ
โอ้พี่น้อง เนี่ยจะบ่เพื่อสิได้เน่าบ่ได้มือน่ะ
<laughs> บ่ มันก็บ่ได้หนาวคือกันแบบเราเคยแล้วเด้
เคยแล้วบ่
แม่นเคยแล้ว มือก็กระด้างกระแดงหมดแล้ว
กระแดงบ่น้องเบิ่งอะ
มันบ่ได้นี่เด้ กระแดงหมดแล้ว
โอ้มันหนาเลยพี่น้องเนาะมันมันมัน
แม่น มันอ่ามันแน่นแล้วเด้
โอ้แข็งเลย
คันว่าเฮาหักกับพันเทื่อหนึ่งนี่แบบมันโพงอ้อมันแตะอ้อเลย
มือยังบ่สมกับหน้าแท้พี่น้อง
<laughs> จักเด้
มือคนเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
ในนี้
อันอ๋อ
อ่าอันนี้บ่แม่นเว้าได้พี่น้องเอ้ยทำคือบ่ยาวไปพันคือน้องเพิ่นนี่ซ้ำเน่าเลยนี่
แม่นมันแตะมันโพงออกเลย
เพราะว่าเฮายังเฮายังบ่เคยเฮ็ดอ่าเรื่อย
แม่
ถ้าว่าจักสองสามมื้อสี่ห้ามื้อไปนี่ก็ไล่ได้บัดนี้
แม่นได้แบบแบบเราเคยแล้วเด้
แต่บัดแรกๆนี่โอ้เจ็บเจ็บพี่น้องเอ้ย
แม่นเจ็บ
จนน้องเพิ่นชินแล้วว่าซั่น
แม่น
อ่า
เคยแล้ว
โดย
มันติดแล้วเด้
เอ่อเอายินดีนำน้องละเนาะ
เดี๋ยวพุทธะ โดยค่ะ
ที่ อ่า ในเรื่องน้ำ น้ำในแล้วก็เรื่องดินตอนเนี้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมค่ะ
อ่าที่ว่าเรื่องราวต่อไป อ้ายสิบ่ขอเว้าเนาะ
โดย
อ่าปล่อยให้น้องเพิ่นตื่นเต้นต่อไปพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> แต่ว่ามีพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่ามีแน่นอนแต่ว่าเฮาบ่บอกพี่น้อง
โดย โดย
ต้องมัน ทางทีมงานเฮาบ่ให้บอกเนาะ พี่น้องเอ้ยให้น้องเพิ่น อ่าหัวใจเต้นตึบๆๆๆเอาว่าซั่น <laughs> สิ่งที่น้องบ่คิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออโดย
น้องเพิ่นก็ตื่นเต้นว่าซะแต่นี่ก็ตื่นเต้นพอแฮงแล้วเนาะ
โดย ตื่นเต้นพอแห้งแล้ว
เพิ่นสิมีการทางทีมงานสิมีการเซอร์ไพรส์น้องเพิ่นนะเนาะ
โดย
แต่บ่บอก
<laughs>
<laughs> บ่บอกพี่น้องเอ้ย บ่มีทางทีมงานให้ปิดบังไว้บ่ให้บอกพี่น้อง
โดย โดย
เอาโอเคเด้อน้องเด้อมีแต่ตอนแลงเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวอ้ายสิเข้ามาแวะดินน้ำใหม่เนาะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวอ้ายเอาไปเฮ็ดเวียกก่อนเนาะ
โดย โดยโดย โดย
ยินดีนำน้องละเนาะให้เป็นผู้อ่าผู้ฮู้ผู้ดีฟังความพ่อความแม่เด้อน้องเด้อ
โดย
ขอให้ผู้ใหญ่อ่า
โดยโดย
เอฟ ซี และผู้และคนฮักเพลงน้องตลอดไปหั้นแหละเนาะ
โดย
เอ้าสุดท้ายนี่ก็มีแต่ให้น้องนี่
อ่า
ขอบบุญขอบคุณนั่นแหละพี่น้องน้องหลายอ่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบ่ว่าหรือว่าสิเป็นทางใดก็หรือว่า
โดย
เอฟ ซี แหละขอบบุญขอบคุณผ่านช่องอ้ายนี่เนาะ
โดย อืมขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทุกๆคนที่เป็น เอฟ ซี สนใจน้อง น้องอยากให้ทุกคนมีความสุขหลายๆเด้อแต่นี้ต่อไปขอให้ร่ำให้รวยขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุ
สาธุน้องเพิ่นก็เว้าเป็นพี่น้องเอ้ย
โดย <laughs> บ่ว่าบ่เป็น
อ่าบ่ยอมรับว่า
<laughs>
เวลามาสัมภาษณ์ทางน้องตุ่นเพิ่นนี่น้องเพิ่นตอบโต้ดีเนาะ อ่าเว้าม่วนหูแล้วก็
โดย
ราคาแบบ อ่าคนที่สัมภาษณ์นี่ก็บ่เมื่อยนะพี่น้องเนาะ
<laughs> โดยโดย
อ่าน้องเพิ่นตอบโต้ได้ดีบ่นำได้ดีพี่น้องเอ้ยเอาโอเคน้องดายินดีนำเด้อน้องเด้อสบายดีก่อนน้องดาเดี๋ยวตอนแรกอ้ายสิแวะมาดินน้ำใหม่เนาะโดยโดยบ๊ายบาย
โดย โดยสบายดี โดยบ๊ายบาย
อ่าแล้วไอ้ขอไมค์ขึ้นแน่น้องดา ได้ขอบใจโดยไป่ะๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
โอ้ยไมค์ก็บ่ได้ บ่ได้เปิดซ้ำพี่น้องเอ้ย เออ ใส่ไปซื่อๆ อ๋อแบตเบิดพี่น้องเอ้ย อ๋อ เปิดอยู่เปิดอยู่เนาะ เอาโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ยินดีนำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อที่มี ของใหญ่ๆมามอบเพิ่นอยู่โอ้ยดีใจนำเด้พี่น้องเนาะ อ่า ส่วนต่อไปนี่ก็ยังนึงเฮือนนึงซ่านน้องเพิ่นนี่ก็ยังตึงเยงอยู่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขอขอบคุญขอบคุณ ไปก่อนนะแม่เด้อสบายดีเดี๋ยวตอนแรกเฮาสิมาเล่นนำใหม่เนาะ โดยโดยเอาโอเคพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพ่อแม่พี่น้องพ้อกับบ่ยาวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ขอยินดีนำน้องเพิ่นหลายๆเนาะแล้วก็ขอบุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องที่เข้ามา สนับสนุนน้องเพิ่นเนาะ น้องเพิ่นก็ดีใจหลายก็เป็น น้องคนที่อ่ามีมารยาทดีพี่น้องเนาะสำหรับน้องตุนเพิ่นพี่น้องเนาะ ไปก่อนพ่อแม่พี่น้องสบายดี